ตอนที่ 1 รู้จักกรุงเทพให้มากขึ้น กรุงเทพมหานครคือมหานครแห่งขวานทองที่ใครหลายๆคนต่างจับจ้องและรู้สึกถึงความศิวิไลซ์ความเจริญในทุกๆด้าน แต่มีใครรู้บ้างว่ากรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง วันพรุ่งนี้และอีก 20 ปีข้างหน้าคนกรุงเทพจะอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้กันอย่างไร เรามารู้จักเมืองกรุงเทพตัวจริงๆกันให้มากขึ้นดีไหม ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งสิ้น 1,568.7 ตารางกิโลเมตร มีประชากรตามทะเบียนบ้านอาศัยอยู่ประมาณ 5.7 ล้านคน และมีประชากรแฝงที่อาศัยอยู่ประมาณ 3.4 ล้านคนโดยประมาณ ซึ่งถ้านับรวมประชากรแฝงแล้ว กรุงเทพมหานครจะมีประชากรอาศัยถึง 9 ล้าน1แสนคน อยู่กันแออัดถึง 5,817 คนต่อตารางกิโลเมตร กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพชั้นใน ในอีก 20 ปีข้างหน้าจากการคาดการณ์ กรุงเทพมหานครจะมีประชากรเพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัว จาก 9 ล้าน1แสนคนเป็น 15 ล้านคน วันนี้คนกรุงเทพผลิตขยะวันละ 9,497 ตัน ถ้าวันไหนขนขยะเอาไปทิ้งที่อื่นไม่ทัน เมืองกรุงเทพจะกลายเป็นเมืองบนกองขยะได้ทันที อีก 20 ปีข้างหน้า ปริมาณขยะจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคนในกรุงเทพ ในขณะที่พื้นที่ทิ้งขยะกำลังจะหมดไป คนกรุงเทพจะจัดการกับขยะอย่างไร บางคนใช้เวลาถึง 800 ชั่วโมงต่อปีอยู่บนท้องถนน หรือใน 12 เดือนคุณต้องอยู่บนถนนนานถึง 1 เดือนกับ 3 วัน ปัจจุบันคนกรุงเทพจำนวน 9 ล้าน1แสนคน เดินทางด้วยรถยนต์และยานพาหนะต่างๆ วันละ 17 ล้านเที่ยว ในอีก 20 ปีข้างหน้า การเดินทางของคนกรุงเทพจะเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 24 ล้านเที่ยว ระบบการขนส่งแบบปัจจุบันจะรับมือกับปริมาณการเดินทางของคนกรุงเทพได้จริงๆหรือ คนกรุงเทพแย่งกันใช้พื้นที่สาธารณะ ทางเท้า ถนน เพื่อประโยชน์ส่วนตัว วันนี้มีผู้ค้าหาบเร่แผงลอยจำนวนมากกว่า 22,573 ราย ลองนึกกันเล่นๆว่าอีก 20 ปีข้างหน้า เราอาจจะไม่มีทางเท้าไว้สำหรับเดิน จนต้องยกทางเท้าเป็นทางเท้าลอยฟ้า ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าร้านค้าหาบเร่จะตามขึ้นมาอีกหรือไม่ แม่น้ำลำคลองในกรุงเทพกำลังเสื่อมโทรม สกปรก ส่งกลิ่นเหม็น จากน้ำเน่าเสียจากอาคารบ้านเรือน 70% และอีก 30% มาจากโรงงาน ในอีก 20 ปีข้างหน้า คนกรุงเทพต้องใส่หน้ากากกันกลิ่นและสารพิษ คนกรุงเทพเสี่ยงจากภัยอาชญากรรม ทั้งบนถนน ที่สาธารณะ และแม้ในบ้านเรือนก็ไม่ปลอดภัย ทุกๆ 15 นาทีมีเหตุอาชญากรรม 1 ราย คดีอาชญากรรมเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา อีก 20 ปีข้างหน้า อาชญากรรมจะเพิ่มสูงกว่านี้ คนกรุงเทพจะอยู่กันอย่างไร ขอเชิญชาวกรุงเทพมหานครมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ กรุงเทพ 2575 ร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์กรุงเทพมหานคร 20 ปีข้างหน้า ให้เป็นมหานครที่น่าอยู่ ยั่งยืน และเป็นต้นแบบของเมืองประชาธิปไตย หรือติดตามข้อมูลได้ที่ www.bangkok2032.net.